เอาลืมกดบันทึก
กูเฮียเนี่ย
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยตูเป็นคนนักท่องเที่ยว
เออ
โอ้แล้วก็ไม่บอก
เลยเหี้ย
<laughs>
นักท่องเที่ยวเจอ
นักท่องเที่ยวจัด
เรามาอยู่ไหนกันเนี่ย
หัวลำโพงไง
หัวเรา แล้วเราจะไปไหนกัน
เอาจริงๆนะกูยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหนกันที่ออกมาวันนี้
<laughs> เออใช่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะไปไหน
แล้วก็กลับไป ทาง กลับไปทางกทมได้
เหมือนที่เราก็เคยไปเราก็เคยนั่งรถไฟมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ แล้วก็นั่งรถหลงไป
เหมือนมีร้านนั้นอยู่แถว ชื่อร้านอะไรแล้ววะ อ่า
ร้านอะไรอะมนต์นมสด
ไม่ใช่ว่านมสด
อยู่กู
ไม่ใช่
รู้จักแต่อย่างเดียวกูสาวิตา
ไม่ใช่ไม่ใช่วนนมสดร้านที่เป็นแบบขายอาหารอะขายของ
มนนมสด
เยอะ
ไม่ใช่ขายของแบบอ่า
ผัดไทย
ไม่ใช่ผัดไทยขายอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ผัดไทยประตูผีฮะ อ๋อโกปี ไม่ใช่โกปีนี่หว่ามันชื่ออะไรนะ
เออไม่ใช่อะไรนะ
ที่มันอยู่ตรงข้างๆเสาชิงช้า
ใช่ใช่
กูนึกออก
โอ้ดิชิตกูนึกไม่ออกละ
ข้างเสาชิงช้า
เพราะกูไม่เคยมาที่นี่เลย
แล้วตอนญี่ปุ่นอ่ะขึ้น
บ่อยๆ
จริงๆมุมนี้เหมือนญี่ปุ่นเลยนะ
คือ
เนี่ยมุมเนี้ย
ยังไงวะ
เหมือนตอนรถไฟใต้ดินอะ เหมือนเลย
เพราะว่ามันไม่มีทางขึ้นไม่ขึ้นเล่นเล่นกัน
เหมือน ไม่เคยเห็นกล้องเนี่ย ไม่เคยเห็นกล้องเนี่ยเสนอหน้า
เอ้ยหอมทุกที่เลยว่ะ นี่ก็คือ เที่ยวแบบเดินไปเดินมาไม่รู้ที่อะไร
เยาวราชพหุรัตน์ก่อน ข้าพเจ้า คือจะไปลงพาหุรัตน์ปะล่ะหรือยังไงอ่ะ มันก็ได้หมดนะ
ไอบิวมีเป้าหมายแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ก็คือ
เขาทิ้งเบอร์โทรไว้
เดี๋ยว หรือว่าเราจะไปลงอันนี้เราจะไปลง
นะครับจุ
พาหุรัตน์หรือเยาวราช
ดหมายของเราในวันนี้ ผู้นำทางครับวันนี้เราจะไปไหนนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> สรุปวันนี้ก็คือ
เขาทิ้งเบอร์โทรไว้
เดินเที่ยว
ใช่
ตอนนี้เรากำลังทำการเช็คสายรถเมล์นะครับเพื่อที่เราจะไปยังจุดมุ่งหมายต่อไปครับแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เยาวราชเหรอ
จะไป
ต้องนั่งสายไหน
ตอนนี้สายที่เราต้องการจะไปอ่ะยังไม่มีตรงนี้ด้วยซ้ำอ่ะ
<laughs>
แล้วเราต้องไปที่ไหน
แบบปริศนา
ไปสาย
ฟ้าแลบ
จะไป ลงพาหุรัตน์ได้ปะ
กูไม่รู้จัก
เออ
เออ
เออ มันเสาชิงช้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดินไปอีกนิดอ่ะ
พอ ไป เออเดินอีกนิดนึงอ่ะประมาณ10 นาทีได้ปะ
แล้วถ้าไม่ไปทางนั้นเดินทางไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปสายไหน
มันไม่มีตัว
ไปลงสำเพ็ง จากสาย
ยกเว้นมึงจะนั่งวินไป
ที่ได้รับวัคซีนจากจีนในเชิงพาณิชย์ ไม่ใช่การบริจาค
แล้วเราก็มาอยู่กันที่ไหนเนี่ย
เสาชิงช้า
เสาชิงช้า แล้วพวกไอ้กระโปรงก็เดินมาแล้ว ว่าไงพวกกระโปรง
ตอน138แล้ว
เรากำลังจะไป กินข้าวใช่ไหม
อืม
<laughs>
นี่มันออกเดือนนี้เอง138อยู่ไหนอะเกต นู่น
ปะ
Let's go.
ติดน้ำเฉย
ได้ชามาแล้ว
A few minutes later.
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน โอปีครับ
เมนูวันนี้นะครับก็คือ ข้าวไข่ปูพะแนงหมูครับกินไปแล้วครึ่งจานเพิ่งจะนึกได้ว่าต้องถ่าย ไม่เป็นไรยังเหลืออยู่
ส่วนคุณเกสเรากินอะไรไปครับ
กินไข่คนครับ
ไข่กระทะ <laughs> นี่ฮะ หมดแล้ว
หมดไปแล้ว
เพิ่งรู้ว่าลืมถ่าย
วิธีการกินเป็นยังไงฮะไข่ ปูเนี่ยวิธีการกินเป็นยังไงฮะ
อยากครับ อร่อยมาก
ลองตักให้ดูหน่อย
เดี๋ยวดู
นี่นะครับวิธีการกินไข่ปูครับ ตักมาหนึ่งช้อนเต็มๆครับ
โชว์ให้กล้องดูหน่อย จะกำลังจะกินแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ต้องบอกว่า สัมผัสของไข่ที่แบบมันกรอบมันกรุบแบบกรุบกรุบ เสร็จปุ๊บเนี่ยตบท้ายด้วยพะแนงหมูที่แบบว่านุ่มแล้วก็ได้ความหอมของเครื่องพะแนง แล้วบอกได้เลยว่าอร่อยมาก คุ้มค่ากับราคาครับ95 บาท
95 บาท
ที่ไหนนะที่ไหนนะที่ไหนนะ
บี้ เฮียแต่ดี
แล้วมีเครื่องดื่มด้วย เดี๋ยวรีวิวเครื่องดื่ม
ชาซีร่อน
หรือเรียกสั้นๆว่า
ชาเย็น
แล้วก็ไม่บอก
ปล่อยพวกกูงงมาก ชาเย็น ก็อร่อยดีคุ้มค่าราคา60 บาท
ไหนดูรีวิวแก้วหน่อยฮะ
ถังเบียร์
ปกติเนี่ยถ้าเป็นชาปกติจะหมดเร็วมาก ที่ชานี้หมดช้าเพราะว่า
อร่อย
น้ำแข็งใหญ่ ดูดไม่ขึ้น ไปถ่ายตอนนู้นบ้างดิ
ครับนี่ก็อีกโต๊ะหนึ่งนะฮะ กินอะไรครับคุณตูน
ราดหน้าใส่หน้ามึง
เอาโอ้ย
รุนแรงจังวะ
ชอบยอด ราดหน้าซี่โครงหมู อร่อย
อันนี้ก็ตรงคุณพี่บิว
Mix and match
กินก็จะเป็นไข่กระทะนะครับที่
Mix and match
อันนี้ก็เป็นรูปภาพก่อนนะ
แดกเข้าไปแล้ว
งำเข้าไปแล้ว น่ากิน
น่ากินเนอะ
กูถ่ายไม่ทันกูแดงหมดแล้วไอ้กูเพิ่งมาถ่าย เอาคุณฟิล์มครับคุณกินอะไรฮะ
หิวต้องนี้แหละ
อะไร คั่วเส้นกุ้ง
เหมือนกัน
ไหนดูหน่อย รีวิวดิ
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยนะ
อะไรอะต้องแบบ
ชาเข้มนมข้นอร่อยอยู่
มันชอบมันทำเป็นมันทำเป็น มันทำเป็นมันทำเป็นวะ
นี่อะไรนี่ของเธอ
รสชาติเป็นไงเอาราดหน้าก่อนเลยไอ้ไข่กระทะเนี่ยรู้แล้ว
รสชาติเหรอตาม
มึงรู้รสปะเนี่ย
ร้อนรนร้อนรนใจ
มันหวานนะ
รู้รสหรือเปล่าไม่รู้แต่นี้ปรุงไปเยอะมากเลย
มีเปรี้ยวด้วย มีเผ็ดนิดนึง
กูว่ามึงใส่เพราะว่ามึงใส่เครื่องเต็มข้อเลยมากกว่า
แต่อร่อยนะ หมูเขา
ใส่จนจะไม่รู้รส original มาแล้วไอ้เหี้ย
แต่หมูเขานิ่มมาก มันเปิดเลนส์วายได้
ไอ้หมูมันเป็น
เออซี่โครงหมูแต่ว่าหมู
จะหมดแล้วมาถ่าย
กินต่อดีกว่า
เราจะมาดูการกินชาร้อนของชาคิดกันนะคะ
โคตรร้อน
เฮ้ยนิ้วแดงเลยอะ
คือไม่ร้อน
แข็งแกร่ง
ร้อน
ร้อนนะแต่อร่อย
ตอนนี้อิ่มกันได้ยังคะ
อิ่มโคตรอิ่มนะมีจานขนมปังไปห้า
ได้น้ำขวดแก้วเลย ติดอย่างเดียวตังค์จะหมดแล้ว
ไปเราไปชาร้อนกันหรือยัง ตอนนี้เรา เติมพลังกันหมดแล้วทุกคนพร้อม โดนชน <laughs> นี่คือ
ที่จอดรถ
อ้าวนึกว่าเรามันตก เชียร์แม่งอ๋อด้านใน <laughs> แล้วเราก็มาอยู่กันตรงไหนวะ
คือตรงเนี้ยข้างหน้ามันที่จอดรถหมดเลยเว้ย
ศาลาว่าการกรุงเทพเหรอ
แล้วลงตรงไหน
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าไหน เออสมแล้วจริงๆที่เป็น เด็ก
ศาลา
ศาลา <laughs> ผมว่ามันใหญ่อยู่นะถ้าเป็นศาลาเนี่ย เฮ้ยเยโดเยโดเยโดเออ
นี่ทางนี้เลยทางเข้าคอนโดอ่ะ
เออ
เขาบอกว่านี่น่ากลัวไปนะ
มันต้องแกนแกรนวะ
เห็นในคลิปวินเดอร์
เออ
เสากดรถเที่ยว
ตอนแรกมีเสาแบบตั้งแบบเป็นเสาแบบ
ใหญ่ๆเลย
วันนี้
กูก็ปรับเป็นเสากลมเลย
กูก็มี ตั้งอยู่ด้านหน้า อย่างนั้นเหรอ
กูเป็นแรม
อันนี้เรามาอยู่ในกันแบบ ถาปัดพาทัวร์ <laughs> คือที่อะไรเนี่ย เดินไป เดี๋ยวเราจะไปเจออีกทีก็ แรมนะไม่ใช่อะไร เสร็จแล้วเราจะตัดไปอีกทีก็เจอที่วัดเลยนะ
นี่อะไรมันยาวจัด
เอ้าก็แรมอ่ะ
ทาสีแล้ว
พระพิฆเนศโคตรจ้าบ มึงพอพิฆเนศมีตาถลนด้วยอะ โคตรจ้าบ
นี่คือซอยที่พวกเราเคยมานั่งดีไลน์กัน
ใช่กูนั่งตรงนี้
ใช่
แล้วกูโดน นั่งตรงนี้ มารองเท้า
กูดีไลน์แถวเนี้ย
นั่งตรงเนี้ยตรงรถแดงๆแถวๆนั้น เฮ้ย อันนี้เขา renovate
ห้าม renovate แบบแตกต่างจากเดิม ห้ามขุดเจาะห้ามทำอะไร ทั้งหมดเลยนะ
ตรงนี้เลย
ยังอยู่อีก
นี่เลยนะนี่เลยผ้าไอ้นี่เลย
ใช่เรื่องนี้เลยตรงนี้เลยมอเตอร์ไซค์คันนี้แล้วมีเก๊ใหญ่กายนั่งอยู่ข้างหน้าเป็นกองกลาง
ผ้านี่2 ปีแล้วเนี่ย
ใช่เลย
ต่างมา2 ปีแล้ว
มุมนี้เลยใช่เลย
ตรงนี้มันเคยเป็นอะไร
ที่ข้างบนก็มีต้นนี้อยู่ อย่างนี้เลย จำได้ว่าต้นไผ่ตอนนั้นไม่ได้ตัดไผ่ขึ้นคา ตั้งอย่างนาน
ไม่รู้ว่าถ่ายจาก มีรูปอยู่ ที่นี่ชอบเรียนกล้องดีแล้ว
นี่เนี่ย
เอาจีจีกูมีนะ
รูปกูอยู่ไหนแล้วไม่รู้
บอกว่าจะขี่ขับผ่านมาสุทัศน์เห็นคนคล้าย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่หรอกของพ่อ
ร้อนไหมคะ
ร้อนเยี่ยเยี่ย
อากาศดีจังเลย
ทำตัวเหมือนอากาศเย็นหน่อยเลย
นึกว่าเกาหลีดูคอ
ดูดิสดชื่นมาก
นึกว่าคลองที่เกาหลีอ่ะ
ข้างหน้าตรงเนี้ยคนชอบมาถ่ายรูปมากเลยคือของกูตอนเรียนจบก็มาถ่ายตรงนี้กันเลยเพราะว่ามันจะแบบเรียงยาวๆเป็น
น้ำ
กูว่าเขาน่าจะมาถ่ายกันตอนเย็นๆนะ
พืชๆเลย
ท่ามังกร
เออตอนนั้นกูถ่ายอย่างนี้เลยอะร้อนอย่างนี้เลยอะ
โอ้ my god มึงต้องนำมึงไม่นำทุกคนหยุดเห็นไหม ไปไป go go ไม่พอบิวหยุดแม่งหยุดหมดเลย <laughs> โอ้ร้อนร้อนร้อน
อย่าล็อก
ปาตวน
ไม่มึงอย่าทำตัวล็อก
<laughs> เออ คนที่หนีร้อนกับคนที่เดินถ่ายรูปชิวๆนะคะ
นึกถึงบ้านเกิดที่อยู่ต่างประเทศเลย
โอ้โห
แถวนี้น่าจะมีขายน้ำนะร้านข้างหน้ามีขายน้ำ ร้านหน้ามีขายน้ำอ่ะไปซื้อเปล่า
น้ำอะไรอ่ะ
มาเร็ว
เดินทางนั้นเพื่อจะได้ถ่ายรูปสวยๆใช่ไหม
อุ้ยสวยดีนะ ดูดิ
เอ้ยสวยออก
สวยออก
เออ
<laughs> จะทำหน้าตลกเลยว่า
หมดแล้ว
มึง
เมื่อกี้
วิวมันออกจะแบบสวยงาม
ถ่าย footage สวยๆเลยไอ้เกสเดิน
ชิวๆนี่นี่
ใส่เพลงลงไปคือสวยเลย นี่
โชว์อีกหนึ่งรอบ
เดินบ่อยเลย
เฮ้ย
เร็วนะเร็ว
โชว์อีกหนึ่งรอบ
เฮ้ยโอ้โหมีสามล้อด้วย อย่างเท่
โอ้โห
อยากเห็นเลยเมื่อกี้กูทำอะไรลงไป ธรรมดา
ธรรมดา
เรียบร้อย
<laughs>